ยอมรับว่ามีปัญหากับตือ organizer ชื่อดังจริงๆนะคะสำหรับสาวซาร่าเล็กค่ะที่เธอบอกว่าสาเหตุมาจากเรื่องของชุดที่ใส่เดินแบบแต่ว่ายืนยันว่าได้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาถึงขั้นบาดหมางกันอย่างที่มีข่าวค่ะ
มันเป็นเรื่องงานนะคะอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับชุดนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายก็คือเป็นการทำงานปกตินั่นแหละค่ะแต่ว่า ทราบว่ามันเป็นเรื่องปกติที่มันงานไม่มีที่ไหนที่มัน perfect บางครั้งก็ต้องมีอุปสรรคบ้างคือซาร่าใส่ชุดแล้วซาร่าไม่สามารถเดินขึ้นบันไดได้มันเป็นงานใหญ่ค่ะแล้วก็งานของ L'Oreal แล้วมีขั้นบันไดเยอะมากแล้วซาร่าไม่สามารถขึ้นบันไดได้เลยซาร่าก็เลยแจ้งผู้จัดการว่าแบบว่าซาร่าแบบมีปัญหาเรื่องชุดนะอะไรแค่นี้ค่ะไม่มีอะไร
มีการปรับความเข้าใจกันหรือยังอะคะ
ก็ตอนที่อยู่ในงานหลังจากที่อะไรต่ออะไรแล้วก็ไม่มีอะไรที่ตือก็คุยปกติแล้วก็สอนค่ะ
แล้วครั้งต่อไปจะร่วมงานกันได้
ซายินดีร่วมงานกับพี่ตือค่ะเพราะพี่ตือนี่แบบเก่งมากแล้วก็ตั้งแต่ซาเดินแบบเข้าวงการใหม่ซาก็เดินกับพี่ตือก็อยากร่วมงานกับพี่ตืออยู่แล้วก็หวังว่าพี่ตือคงให้หนูร่วมงานด้วยนะคะ
ยืนยันว่ารักและก็เคารพเหมือนเดิมนะครับส่วนจะได้ร่วมงานกันอีกหรือเปล่าเนี่ยก็คงอยู่ที่พี่ตือแล้วล่ะครับ